จริงๆไม่ได้มองว่าทองเข้าภาวะ bubble นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบด้วยกระแสของข่าวด้วยอะไรด้วย แล้วก็นักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับในฝั่งสหรัฐค่อนข้างมาก แล้วก็เลยอยากจะโยกเข้ามาถือลงทุนใน asset ที่เป็นฝั่งทอง การขึ้นรุนแรงขนาดนี้ต้องมีการปรับฐาน เพราะว่ามันจะต้องได้เห็นการปรับฐานลงมา ตอนนี้ก็ลงมาปรับฐานพอดี เรียกว่าเป็นจังหวะน่าทยอยสะสมนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีหรือท่านที่มีอยู่แล้วอ่ะจุดนี้เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อค่ะ
ค่ะ
โอกาสที่เราจะซื้อได้ถูกที่สุดและขายได้แพงที่สุดเนี่ยค่อนข้างยาก ก็ยังแนะนำ strategy เหมือนเดิมคือแบ่งเป็น 3 ส่วนหรือแบ่งเป็น 5 ส่วนทยอยเข้าสะสม ก็แบ่งไปเศษ1ส่วน3เข้าไปสักส่วนหนึ่ง แล้วถ้าลงไปเนี่ยแถวๆประมาณแบบ 3,850 อะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยก็น่าเข้าอีกสักส่วนหนึ่ง ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแนวรับสำคัญเหมือนกัน ปัจจัยในรอบนี้ต่างกันกับรอบที่แล้ว แล้วรอบที่แล้วไม่ได้มีภาวะเรื่องที่ธนาคารกลางเนี่ยเทขายพันธบัตรสหรัฐเลยโยก asset ไปลงใน asset class อื่นๆรวมถึงทองคำด้วย รอบนี้ถึงลงมายังไง เรายังมีเบสที่ดีจากธนาคารกลางที่ทยอยเข้าซื้อ คือเชื่อว่าจากนี้อีก 3-5 ปี ถ้าเรามาดูตัวเลขเราจะเห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของธนาคารกลางแต่ละประเทศที่โยกเข้ามาถือทองคำ
Follow the money.
ก่อนหน้านี้ก็จะมีการพูดถึงภาวะตื่นทองเยอะค่ะคุณมนค่ะ Gold Rush 2025 คนซื้อทองกันต่อคิวกันคุณมนคงจะได้เห็นอยู่แล้วนะคะที่ตัวของร้านคืออันนี้เนี่ยมันเป็นจุดจบหรือยังของภาวะที่อาจจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FOMO เกินควรในช่วงที่ผ่านๆมานะคะมันอาจจะ overheat ไปจริงๆจนกระทั่งมันอยู่ในภาวะที่บางคนเขาเรียกว่าเป็น bubble แตก
จริงๆไม่ได้มองว่าทองเข้าภาวะ bubble นะคะก็แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบด้วยกระแสของข่าวด้วยอะไรด้วยแล้วก็นักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับในฝั่งสหรัฐค่อนข้างมากแล้วก็เลยอยากจะโยกเข้ามาถือลงทุนใน asset ที่เป็นฝั่งทองด้วยและยิ่งกระแสว่าเอ๊ะทองหายากช่วงนี้ทองขาดตลาดก็เลยทำให้มันไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะเมืองไทยแต่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกแต่ว่าโดยรวมมาเราก็มองว่าการขึ้นรุนแรงขนาดนี้ต้องมีการปรับฐานซึ่งอย่างถ้าเราจำกันได้รอบที่แล้วคุยกันว่ามันต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะต้องได้เห็นการปรับฐานลงมาเนี่ยค่ะแล้วตอนนี้ก็ลงมาปรับฐานพอดีก็อย่างที่เรียนนะคุณกีตาร์มาจังหวะดีทุกทีเลยคราวที่แล้วก็
ค่ะ
all time high วันนี้ก็มาเนี่ยค่ะเป็นจังหวะเรียกว่าเป็นจังหวะน่าทยอยสะสมนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีหรือท่านที่มีอยู่แล้วอ่ะจุดนี้เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้คือถ้าจุดที่จะเข้าซื้อนะคะบางคนกลัวบอกว่าเดี๋ยวซื้อวันนี้นะคะคุณมนต์แนะนำอนาคตเดี๋ยวมีถูกกว่าอีกหรือเปล่านะคะเรารอถูกกว่านี้อีกสักนิดดีไหมนะคะคุณมนต์แนะนำยังไงคะเลเวลที่เข้าซื้อแล้วก็ความเสี่ยงต่ำแล้วก็อาจจะวางแผนว่ามันจะมี
ค่ะ
upside ในการขึ้นไปด้วยหลังจากนี้
ค่ะคือมันมองอย่างนี้ค่ะว่าโอกาสที่เราจะซื้อได้ถูกที่สุดและขายได้แพงที่สุดเนี่ยค่อนข้างยากก็มันก็ยังแนะนำ strategy เหมือนเดิมคือแบ่งเป็น3ส่วนหรือแบ่งเป็น5ส่วนทยอยเข้าสะสมอย่างเงี้ยค่ะอย่างจริงๆช่วงนี้ลงมาอย่างทองลงมาแถวแนวรับจริงๆแนวรับเราให้ประมาณ 3,850 เหรียญใช่ไหมคะ 3,000 ในภาพเนี่ยค่ะ 3,842 เหรียญ 3,820 เหรียญอย่างตอนนี้ทองคำเนี่ยก็อยู่แบบเท่าไหร่ละคะเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึง
ถ้าเป็นทองไทยหรือทองโลกคะคุณมนต์เดี๋ยวช่วยดู
ทองโลกค่ะ ตอนนี้อยู่เนี่ยค่ะ
ทองโลกตอนนี้
3,900 โอ้ดีดขึ้นมาละ
3,900
3,910 เด้งมานิดนึงคือมันว่าอ่ะก็แบ่งไปเศษ1/3เข้าไปสักส่วนหนึ่งแล้วถ้าลงไปเนี่ยแถวๆประมาณแบบ
ค่ะ
3,850 อะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยก็น่าเข้าอีกสักส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะ
โอเค
ก็แนะนำน่าทยอยสะสมก็แบ่งเป็นจังหวะในการเข้าหรือบางท่านที่เคยเข้าก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะก็อาจจะเข้าอีกส่วนหนึ่งแถวๆนี้เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแนวรับสำคัญเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเราดู กราฟเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่ามันเริ่มเกิด hidden bullish แล้วเหมือนกันแล้วเวลาที่มันลงมารุนแรงอย่างเงี้ยมันจะต้องได้เห็นแรงดีดกลับขึ้นไปบ้างค่ะ silver ก็เหมือนกันค่ะแล้วก็อีกตัวนึงค่ะคุณกีตาร์วันนี้ข้อดีคือ ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือเป็นข้อเสียนะคะเพราะว่าคนที่ซื้อทองก่อนหน้านี้ตอนราคาทองคำประมาณสัก 4,200 อ่ะค่าเงินบาทเราอ่ะอยู่ 32.70 แต่วันนี้ค่ะทองลงบาทก็แข็งด้วยวันนี้บาทแข็งมา
ค่ะ
32.40 ถ้าสมมุติราคาทองเท่าเดิมแต่บาทแค่ต่างกันวันนี้คนซื้อทองราคาในประเทศก็ถูกลงไป300บาทต่อบาททองคำแล้วค่ะดังนั้นคนที่เข้ารอช่วงนี้ ก็ถือว่าโชคดีค่ะได้ทั้งทองลงด้วยได้ทั้งบาทแข็งด้วยราคาก็เลยถูกลงมา 2เด้งค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้คือในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณมนต์มันมีช่วงที่ราคาทองคำเคยปรับฐานแรงมากๆนะคะเข้าใจว่าก็เคยชวนคุณมนต์คุยมาก่อนอย่างเช่นช่วงปี 2012 นะคะขึ้นไปเยอะมากเลยใกล้ 2,000 นะคะพอลงมาเหลือ 1,000 ต้นๆนะคะหายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะคะมันเป็นสัญญาณว่าจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งในรอบนี้หรือเปล่านะคะกลัวว่าไปซื้อแล้วลงยาวติดดอยยาวค่ะคุณมนต์
ก็ถามว่าโดยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่ารอบนี้ไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วคุณกีตาร์คือรอบที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของการที่สหรัฐทำ QE แล้วก็ ยกเลิก QE แล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แต่มันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของระหว่างสหรัฐกับอเมริกา รอบที่แล้ว มันคุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่รอบนี้มันคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็กับในเรื่องของหนี้สาธารณะของสหรัฐ ที่ค่อนข้างแย่ แล้วมันก็ลามมาตั้งแต่ช่วงโควิด เราจะเห็นได้ว่าภาวะเศรษฐกิจยังไม่ได้กลับมาฟื้นตัวเลย เราก็เลยมองว่าปัจจัยในรอบนี้ต่างกันกับรอบที่แล้ว แล้วรอบที่แล้วไม่ได้มีภาวะเรื่องที่ธนาคารกลางเนี่ยเทขายพันธบัตรสหรัฐเลยโยก asset ไปลงใน asset class อื่นๆรวมถึงทองคำด้วย เราก็เลยมองมันก็เลยมองว่ารอบนี้ถึงลงมายังไง เรายังมี base ที่ดีจากธนาคารกลางที่ทยอยเข้าซื้อแล้วเราจะได้เห็น คือเชื่อว่าจากนี้อีก 3-5 ปี ถ้าเรามาดูตัวเลขเราจะเห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของธนาคารกลางแต่ละประเทศที่โยกเข้ามาถือทองคำค่ะ
ค่ะดังนั้นคือถ้าในเชิงของกลยุทธ์นะคะอันนี้กับตลาด TFEX บ้างนะคะเมื่อสักครู่คุณมนพูดถึง spot กับทองคำแท่งไปแล้วนะคะยังเป็นขาขึ้นก็แสดงว่า position ที่เราควรจะมีเนี่ยมันก็ควรจะยังอยู่ฝั่ง long ถูกไหมคะ
ต้องดูว่านักลงทุนเป็นคนเทรดแบบไหน ถ้าเป็น day trade นะคะ ถ้าเป็น day trade แบบ speculate มากๆ เก็งกำไรอ่ะ ก็อาจจะต้องเหมือนจะต้องดูว่าถ้าตอนนี้ยังคือในระยะสั้นอาจจะย่อได้ก็อาจจะเปิดสถานะ short อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่เหมือนฉันต้องการลงทุนเหมือนซื้อทองจริงๆ เหมือนซื้อ silver จริงๆ แต่ไม่อยากใช้เงินเยอะแยะ อยากใช้เงินนิดเดียวอะค่ะ ก็อยากเข้ามาลงทุนในตลาด TFEX แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นภาพของการ ซื้อเพื่อถืออย่างเงี้ยค่ะ อย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ อย่างตลาด Silver Future ใน TFEX ถ้าคุณกีตาร์ เดินออกไปข้างนอก ซื้อ Silver 1 กิโลกรัม คุณกีตาร์ต้องมีเงิน 50,000 บาท ประมาณ 50,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อ 3 กิโลกรัมอ่ะ คุณกีตาร์ต้องมีเงินประมาณ 150,000 บาท เพื่อซื้อ Silver แล้วคุณต้องเสีย VAT อีก 7% บน 150,000 บาท เพื่อเอา Silver ไปเก็บที่บ้าน แต่ถ้าคุณมาซื้อในตลาด TFEX ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือนักลงทุนระยะยาวเนี่ยค่ะ สัญญาแรกเนี่ย สัญญาที่1เนี่ย เริ่มต้นประมาณ 100 ออนซ์ ก็คือตกประมาณ 3 กิโลนิดๆ ก็ถ้าเทียบกับ silver เมื่อกี้ที่เทียบให้ดูคือต้องใช้เงิน 150,000 ใช่ไหมคะ แต่มาลงทุนในตลาด TFEX เนี่ยใช้เงินประมาณสัก 10,000 กว่าบาท 12,000 บาทเท่านั้นเอง ก็มีค่าเท่ากันกับการที่ซื้อ silver 3 กิโลกรัมค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ใช้เงินลงทุนน้อยทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลง ไม่ต้องห่วงในการเก็บรักษา แต่ก็มีความเสี่ยงก็คือ high risk high return เพราะว่ามันเรียกว่าเป็นการเทรดเหมือนเป็น margin trading ค่ะ
ค่ะดังนั้นคือถ้ากับการวาง position นะคะในตลาดนะคะคุณมนแนะนำยังไงบ้างคะทั้งทองคำด้วยแล้วก็ Silver ด้วยในตอนนี้ค่ะ
คือตอนนี้คือมันเห็นคนโยกเข้ามาลงทุนในตลาด TFEX เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยที่ใช้ strategy เหมือนการซื้อทองคำแท่งจริงๆ เหมือนซื้อ silver แท่งจริงๆ อาจจะด้วยว่าเดี๋ยวนี้กว่าจะซื้อทองคำไซส์1กิโลกรัมได้อะ มันตกประมาณ4ล้านกว่าบาท พอมาลงทุนในตลาด TFEX มันใช้เงินแค่ประมาณ 50,000 บาทเท่านั้นเอง silver เนี่ยซื้อ3กิโลใช้เงิน 150,000 พอมาลงทุนในตลาดนี้มันเหลือแค่ประมาณ 15,000 มันก็จะมีคนที่เข้าใจเครื่องมือตัวนี้ และเข้ามาซื้อเหมือนเป็นภาพของการลงทุนระยะกลางระยะยาว แต่กลุ่มที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ที่เป็นแบบเหมือน day trade เนี่ยก็ยังเข้ามาลงทุนในตลาดนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่ตลาดมีความผันผวนมาก ก็มีโอกาสในการทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงค่ะ อย่างถ้าเราลองนึกดูว่าถ้ามีคนเปิด short มาเปิดขายทองคำมาตั้งแต่ระดับประมาณสักเอาเมื่อวานนี้แล้วกัน 4,100 เหรียญ วันนี้มาก็ประมาณสัก 4,000 เหรียญก็สามารถทำกำไรแล้ว100 เหรียญบนตลาด TFEX ได้ค่ะ โดยที่ใช้เงินลงทุนแค่ตัว margin เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นข้อดีของตลาด TFEX นะคะแล้วก็อันที่จริงแล้วจุดเด่นที่สุดนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโอกาสทำกำไรทั้งขาขึ้นขาลงถูกไหมคะจริงๆแล้วคือถ้าคุณลงทุนในตลาด
ค่ะ
TFEX เนี่ยคุณก็ไม่ได้ต้องกังวลมากนักนะว่าราคาจะขึ้นหรือว่าจะลงเพราะว่าทั้งสองทางถ้าคุณอ่านทิศทางถูกแล้วก็วาง position ถูกฝั่งเนี่ยคุณทำกำไรได้เสมอ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเราเทียบเหมือนเราอยากจะซื้อ ทองคำแท่งจริงๆ silver แท่งจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะวาง 150,000 เราในนี้เขาขอให้วาง
ค่ะ
TFEX ขอให้วางแค่ 12,000 เราวางแค่เท่านั้น แล้วเราเอาเงินอีกประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยค่ะไปซื้อพันธบัตร มันก็ได้ยิวที่เท่ากันเหมือนกับที่เราซื้อ silver เป็นแท่งเอาไปเก็บที่บ้าน
ค่ะ
ทองคำก็เหมือนกัน แทนที่เราจะต้องใช้เงินถึงประมาณ4ล้านกว่าบาทในการซื้อทองคำ1กิโลกรัม เราเข้ามาซื้อในตลาดนี้เราใช้แค่ประมาณ 50,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็คือถ้ากับ Silver เนี่ยก็จะมีเรื่อง VAT ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะเป็นตัว ที่เป็นสิ่งที่ได้เปรียบค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวสำคัญเลยทีเดียวเหมือนกันค่ะ
Follow the money.